หวัดดีค่ะทุกคน วันนี้มีเหตุให้พากย์เสียงตัวเองอีกแล้ว บดกาแฟยังไม่เสร็จเด็กงอแงจะไปข้างบนค่ะ เดี๋ยวต้องไปส่งเขาก่อนละเนี่ย ไปลูกสาว เดี๋ยวคุณแม่ไปส่งค่ะ มาถึงก็หาแหม่มแมมเลย ไหนแหม่มแมมพี่อยู่ไหนคะ งั้นพี่แหม่มแมมอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ไปบดกาแฟต่อไปทำกาแฟต่อค่ะ มาค่ะทุกคน บดเสร็จแล้วนี่ก็จะต้มโมก้าพอตกันค่ะ นี่ใส่กาแฟในหม้อโมก้าพอต3ช็อตเรียบร้อย มาตั้งเตากันเลยค่ะ เช่นเคยค่ะ เร่งไฟแล้วก็รอค่ะทุกคน อ้าว เด็กแหม่มแมมเสร็จตามลงมาอีกแล้ว นั่น ไงล่ะ ตามตามตาม แล้วก็ มาละยึดเก้าอี้คุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่กาแฟ กาแฟส่งกลิ่นมาหอมมากเลยค่ะทุกคน แต่แบบเดี๋ยวขอแกล้งเด็กก่อน แย่งเก้าอี้คุณแม่ดีนะ จ๊ะอี ไหนพี่กาแฟ พี่กาแฟลงเก้าอี้ให้แม่หน่อย ขอนั่งหน่อยค่ะ ขอนั่ง หอมไม่ไหว เรียบร้อยแล้ว กาแฟของเรา เนียนละมุนมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมปิดไฟก่อนสิคะ ปิดไฟก่อนจ้า นี่ความเนียนของกาแฟเรา ไป เอาไปพักไว้ให้เย็น เปิดฝาไว้ดีกว่า นี่นะ แล้ววันนี้นิดมี นี่แตงโมปลอดสารค่ะทุกคน ตะแดน นี่เป็นแบบปอกพร้อมทานค่ะ แต่อันที่เราจะเอามาทำเมนูกาแฟ นิดเอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ฟรีซไว้ ตอนนี้แข็งเรียบร้อยแล้วค่ะ เย็นจัดจัดจัดเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็จะเอาไปปั่นเครื่องสมูทตี้ค่ะ แล้วก็มีน้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็นค่ะ ทำจากสับปะรดภูแลออร์แกนิกเลยนะ นี่ แล้วกาแฟของเรา ใส่แตงโมลงไปในเครื่องปั่นค่ะ นี่ เห็นไหม ไม่ต้องใส่ใดๆเลยค่ะ แต่นี่จะปั่นก่อนแล้วค่อยมาใส่น้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็นกันค่ะ แล้วก็กาแฟด้วย เป็นกาแฟแตงโมปั่นสับปะรดภูแลสกัดเย็นกันค่ะ ไม่ต้องรีรอค่ะ ปั่นแป๊บเดียวก็ได้เลยค่ะ น้ำแตงโมปั่นเทลงไปในน้ำแข็งอีกทีนึง ชอบความเย็นจัดจัดจัดเลยค่ะ ตอนนี้ อุ้ยแต่มันเต็ม เต็มเลยทุกคน สีสวยงามมาก
มาต่อกันค่ะทุกคน หลุดแล้วเสียงหายเมื่อกี้พากย์เสียงตอนนี้กลับมาเป็นเสียงจริงแล้วนะพากย์เสียงตัวเอง มันเยอะไปไงนี่ลืม นี่จะใส่น้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็นกับกาแฟได้ยังไงใช่ไหม สดชื่นเลย เป็น น้ำแตงโมปั่นล้วนๆไม่ใส่ใดๆเลย <laughs> ใส่น้ำแข็งและใส่ปากเลย <laughs> โอ้กินเพลิน แล้วก็สับปะรดภูแลสกัดเย็น ใส่ไปเลยจ้า กลายเป็นสีส้มหลังจากนั้น กาแฟของเราอุ้ยหอมหอมมาก เข้มไปนิดไม่เป็นไร เราเว้นที่ให้นิดหน่อยโอ้โหโอ้โหสี มีความสี กาแฟ หอมสวยงามเลยค่ะแต่เดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อนนะ ว้าว หอมแล้วก็ สวยงาม กาแฟ แตงโมปั่นสับปะรดภูแลสกัดเย็น ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวยังไม่ดูดขอซด นานไปไรมันหอมสดชื่นมากเลยกาแฟด้านบน หวานปลายลิ้นแล้วหวานลงคอ มีความหอมกาแฟนำแล้วก็สับปะรดตามเพราะมันอยู่ชั้นถัดกันแตงโมก็กลิ่นมาอ่อนๆแล้วนะขนาดยังไม่ได้คนนะ มาค่ะทีนี้ จะคนแล้วว้ายกระเด็น จะคนแล้วนะทุกคน นั่นไง อุ้ยรสชาติดีมากอ่ะ ได้ความหวานธรรมชาติของทั้งสับปะรดทั้ง แตงโม แล้วก็กาแฟ หอมหวานเข้ากันกลมกล่อมลงตัว เข้ากันมากมากๆใส่น้ำแข็งเย็นจัดๆสดชื่นมากทุกคน ที่สุดอีกแล้วที่สุดทุกอย่าง เฮ้ย กินช้าๆไม่ได้เลยแบบเนี้ยมันอร่อย อร่อยโดนใจน้ำผลไม้กับกาแฟเนาะ เข้ากันสุดๆเอ้าแป๊บเดียว แป๊บเดียวจะหมดแล้วอ่ะ เกลี้ยงเลยจ้าไม่ชวนใครแล้วนะ